นกเอ๋ยนกน้อยน้อยเจ้าคอยคอยเคลื่อนคล้อยมา พวกเรานี่เฝ้าคอยหามาเถิดมาขอให้ข้าชม นกเอ๋ยนกน้อยน้อยเจ้าบินลอยตามสายลม ปีกหางกลางสวยสมบินเล่นลมระเริงใจ นกเอ๋ยนกน้อยน้อยเจ้าบินลอยบนฟ้าไกล โพพิน ดูสดใส ร่าเริงใจเมื่อได้ชม นกเอ๋ยนกน้อยน้อยเจ้าบินลอยตามลมไป ค่ำแล้วเจ้าจะไปไหนแสนอาลัยนกน้อยเอ๋ย
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้หน่วย นกน้อยเริงร่า เด็กๆพร้อมที่จะเรียนกับคุณครูหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆรู้จักนกกันไหมคะ รู้จักกันใช่ไหมคะ แล้วที่บ้านของเด็กๆเลี้ยงนกกันไหมเอ่ย เลี้ยงเอ๊ะ ถ้าเลี้ยงเรามาดูกันสิคะว่า รูปร่างลักษณะของนกเป็นอย่างไร นกมีหลายชนิด มีทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่ มีขนปกคลุมทั่วร่างกาย มีปีกบินได้ และมีสีที่แตกต่างกันไป ออกลูกเป็นไข่ เมื่อฟักไข่เสร็จแล้วก็จะเป็นลูกตัวเล็กๆ อันนั้นเขาเรียกว่าลูกนกนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับรูปร่างลักษณะของนกกันไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวต่อไปเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยของนกกันดีกว่าค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะ นกอาศัยอยู่ที่ไหน อาศัยอยู่ในรังบนต้นไม้ นกจะหาเศษหญ้า เอามาทำรัง แต่มีนกบางชนิด ชอบทำรังในโพรงไม้ เช่นนกเงือก นกเค้าแมว แล้วเด็กๆล่ะคะ เห็นนกอาศัยอยู่ที่ไหนเอ่ย อยู่ที่ไหนคะ อยู่ในกรง ค่ะ อยู่ในกรง เพราะนกที่อยู่ในกรง คือนกที่พ่อแม่ของเด็กเอามาเลี้ยงใช่ไหมคะ ค่ะ นกที่เลี้ยงอยู่ในกรง มันจะเป็นนกที่หาอาหารเองไม่ได้ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องช่วยผู้ปกครองให้อาหารนกด้วยนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูจะให้ดินน้ำมัน เพื่อให้เด็กๆได้ปั้นนกตามจินตนาการนะคะ เด็กๆคนไหนปั้นเสร็จแล้วโชว์ให้คุณครูดูในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ
สำหรับสัปดาห์นี้ คุณครูขอจบคลิปการสอนเพียงแค่นี้ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย